นี่ ทำการสูบสูบน้ำครับ สูบน้ำเดี๋ยวนี้น่าจะมันประมาณ ห้าเมตร ลึกมากครับพี่น้อง นี่ทำการสูบน้ำออก กู้รถเกี่ยวข้าวตกสระ สามวันนะครับ ทีนี้ครับทำการ กู้สูบน้ำออก ต้องวิทน้ำออกบังครับ สวัสดีครับสวัสดีทักทาย ยูทูบและแฟนเพจ ตมอดัมซิ่งครับ เรียกว่าสามคืนนะครับ นี่ทำการ วิทน้ำออก ดูเครื่องอาจจะไปหมดแล้วครับนี่ อยู่แถวเขตศรีขอรภูมิครับบ้านสว่างครับ ดูน่าจะหลายชั่วโมงอยู่ครับนี่ จับปลาพอดีเลยครับ นี่โดยใช้รถ เอล ห้าสิบ สูบน้ำออกครับ นี่ครับมองเห็นแต่ตัวรถนะครับนี่ เห็นแต่ที่กวักนะครับนี่มองเห็นตัวรถเลยครับนี่ นี่จับปลาพร้อมเลยครับ จับปลาทีเดียวเลย
โอ้ยลูกของเฮ้ยกันนี่แหละ
ไอ้จับจับปลาเลยเนาะ
เออผมจับปลาเลยเลย
วันนี้จับปลาเลยครับ โอ้
วางไปว่าจับปลาเลย
ครับ สูบสระออก เพื่อที่จะทำการกู้ให้มัน ง่ายนะครับในการดึงนะครับ เราจะเอารถรถเครนมามายกครับผม ประสบการณ์นะครับนี่ อันตรายมาก ทำการติดตั้งเครื่องสูบ โดยใช้ แบตเตอรี่ปั่น รถไถนะครับ โอ้เครื่องสูบนี่เครื่องมือทันสมัยครับ ดัดแปลงเอาครับนี่ ไม่ต้องใช้รถไถ ใช้ตัวปั่นดันเอาปั่นเอาเลยครับ แห้งไวเหมือนกันครับนี่ ตัวโครงรถเลยครับนี่ โอ้คันใหญ่นะครับนี่ไม่ เจ้าที่เจ้าทางครับนี่ ได้กู้ขึ้นขึ้นเลยเลยครับผม ทำการวิทน้ำออก สระลึกมากนะครับนี่คือว่า ลึกในบ้านสว่างนี่ลึกสุดครับตรงนี้ ติด เป็นตัวรถแล้วครับนี่ นี่ถ้าถ้าเครนมานี่ยืนยืนบนลาดยางแล้วก็ทำการยกขึ้นนะครับ เสียหายหลาย หลายเป็นแสนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันช่วงต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ
พ่อเจริญนะ
ใช่พี่
อ๋อ
อันพอที่จอดนั่นแหละ
พรเจริญการช่าง
อืม ว่าจะไม่เอามาลงแล้วพอดีนายหน้าอยู่บ้านนกไก่ว่าไม่มี ไม่มีรถสักคันก็เลยซ่อม แล้วก็เอาไปเกี่ยวให้เขาก็เกี่ยวกำลังคล่องเลย
นี่มัน มันจากปีเลย
พี่ รถปีนี้ปีปีไหน พี่รู้ไหม
คันว่าผู้ใหญ่ให้เอาถอดตัวนั้นออกก่อนแล้ว
ประมาณปีไหน
สองพันสิบสามสิบสี่บ่
จะได้ดี ผู้ใหญ่สำคัญมันรันนี่หรอก
มันน่าจะเป็นพวก ปีสองพันหรือเปล่า
พอเริ่มมาถอด
ครับ
แรกๆอะเนาะพี่เนาะ
เออ
แรกๆอะ
เดี๋ยวรุ่นเล็ก
มันน่าจะเป็นรถรองกระสอบกับแฟนรุ่นเลย
อืม แต่มันเป็นท่อพาดนะ แต่ผมมาทำท่อแต่ผมมาใส่ท่อน้ำพุเอง
พรพัฒ พร
อ๋อ
แต่ก่อนเป็นท่อพาดนะ
พรเจริญ
โอ้ยงั้นมัน
บอกผู้ใหญ่ให้มาถอดออก
พรเจริญพัฒนา
ทีนี้ผมมามาทำซื้อท่อน้ำพุมาใส่
รุ่นแรกๆ
ก็ถอดเลยแล้วข่อย
มีใครอยากให้เกิดครับ
เออลุยแล้วสร้างสุรินทร์ตัวนี้
เกิดแล้วต้องแก้ปัญหาครับ
บอ
นี่ทำการสูบ
กับของอัน
สูบน้ำออก
เป้าข่อยเนี่ย
อยู่ประมาณ
ไปไหนพี่
สามสี่
เป้า
พรุ่ง
สี่เมตร
ดินข่อย
นี้แหละ
สามสี่
บ่ซอย
ครับ
เมตรนะครับ
พี่น้องไป
ว่าจะเอามา
ลึกมากครับ
ซอยหมาตัวไหนข่อยตัว
ดึงพรุ่งนี้วันนี้ก็จะสูบให้บก
ตอนนี้
ให้น้ำมันแห้งก่อน แล้วก็ดูว่ามันอยู่ตรงไหน
ก็ถอดรถเลยเลยข่อย
ให้เห็น
ซ้ายหรือไม่ซ้ายข่อยว่า
ครับให้เห็นตัวมันก่อนว่ามันอยู่แบบไหน
รถมันตะแคงข้างหนึ่ง
ทำไมอันนี้ก็ ถ้ามันอันนี้ก็จะให้น้องเอาไมโครมาดึงให้มัน นี่ลง
พลาด
เดี๋ยวดูดูก่อนว่ามันอยู่ขนาด
พลาดจาก พลาดจากเทรลเลอร์ครับ
ถ้าเป็นพวกเคนร้อยตันมันยกได้เลย
เทรลเลอร์กลับลงจะไปเกี่ยวข้าวแล้วครับ
ครับรถมันมันกี่ตันนี่
แล้วก็
แต่
มัน
แต่อย่างน้อยต้องเป็นร้อยตันนะ
เจ็ด ห้าหกตันเนาะ
มันใหญ่เลยเนาะ
ไปโดนตัว
ครับผมว่าเอาไปโคสองโต
คือคือ
ราคาหมื่นกว่าบาท
คือ มันหิ้วแล้วมันมันจบไง
เออ
ครับ
คือเราไม่ต้องมากังวล
ไมโครสองโตดึงขึ้นได้
ครับ
ว่ามันจะเกิดปัญหาไหม
รถแค่เจ็ดตันเอง
ครับ
อืม
ไอ้พวกนี้มันรถมันหนักเนาะมันดึงขึ้นปกติเลยแหละยก
แต่ว่ามัน
มันดึงขึ้นนิ่มๆ
ใช่
จิตน้ำมันหนักอยู่รถแค่ห้าหกตันเอง
มันไม่ต้องดึงนะมันยกขึ้นเลย
ยกเฉยเลยล่ะ
ยกเฉยๆเลยไปวางเลย
ยกแค่นิ้วอ่ะ
ครับ
แค่ห้าหกตันนี่
ไปถูกตัว control แล้วก็พลาดตก
บอกของไปหรอก
น้ำ
อย่าคิดแบบ
ไอประมาณสามสามคืนบ่
ก็ได้ครับ
จะคืนนะครับนี่
เพิ่งมาสูบนี่นะผมเพิ่งเกี่ยวเขาแล้วเพิ่งมาสูบนี่
ตกตกสามคืนแล้ว
โอ้ไอ้ที่ตกบ่ประมาณสามสี่คืนแล้ว
แน่น โอ้สามสี่คืนแล้วครับ
ครับ เพราะว่าผมก็เร่งเกี่ยวเขาเจ้าของอยู่เพิ่งจะแล้ว
บอกว่าไม่มาบอกว่าห้าไม่ใช่อีกอ่ะ
อืมครับ
แก้ว
โอ้แสดงว่าหมอนี่ลึกนะเนี่ย
โอ้สี่ห้าเมตรหรอพี่
ลึก
เสียเป็น
สี่ห้าเมตรกว่า
ฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่นะตรงนู้นน่ะลึก
กว่า
เท่าไหร่
กว่า
ลึกเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
จะแห้งครับนี่
ชันลงอย่างนี้เลยนะ
เท่าไหร่
โอ้นะ
ครับฝั่งนู้นน่ะ
เออเพราะวันนั้นผมวิ่งมาดูทีเขาบอกว่าดีนะ
ในตำบล
มันลงตรงนี้ ถ้าไปลงตรงนู้นนะ
เพราะว่า
หายเลย
เห็นได้เลย
สองตำบลนี่ลึกลึกสุด
เอาบอกหลาบมานั้นแล้วก็รู้อยู่แล้ว
ครับ นี่ละลึกที่สุดเลยท่านี่
ครับ
อาลุง
โอ้ลึกจัดเลย
แล้วผมคนมุดมุดน้ำดูก็ได้หรอก
บอกว่าจอดรถ
ผู้ใด
จอด
ผู้ใดเฮียน
ปลุงจะมุดมุดน้ำ
หนุ่มพันข้าวเหนียวไปดูน้ำหน่อยดิ
จอดกลางทางนะครับ
มุดเลยครับมุดดูเลย
ห้ามจอดไม่ห่างนะห้ามจอดจอดที่ไม่ช้า
ไปขายได้หรอยาย รถไฟเหรอ ไปนั่นละใกล้ๆ
นี่ทำการสูบน้ำครับ ดูว่าตัวรถจะอยู่ช่วงไหนประมาณไหน
ผมไป เก็บ ค่ารถอยู่ทำดาบตอนนั้นอยู่ อยู่บ้าน อะไรศาลเจ้าบ้านกะลันแวะตรงนั้นเด้อที่จอดรถ ถามว่ารู้สาง
นี่ครับทำการสูบ นี่น้ำกว่าจะแห้งนี่เต็มทุ่งนาเลยครับนี่ ทั้งคืนแล้วครับวันนี้วันนี้ สูบทั้งคืนครับ น้ำ สะสามสี่เมตร ลึกด้วยครับนี่ จับปลาด้วยเลย
โอ้ยอย่าพูดถามเลย
ก็มี มีน้ำไหล น่าจะเข้า มีรู ไหลลงสระคืนครับ
ผมขอดูตรงนั้นถาม
ตอนนี้เห็นตัวรถแล้วครับ เห็นตัวรถ เป็นพรเจริญนะครับพรเจริญพัฒนาเป็นรุ่นแรกๆเลยครับ มันมีบุญนะครับคน อยู่บนเทรลเลอร์ อยู่บนรถนะครับ ไม่เป็นไรมากครับ กว่าจะแห้ง นานเลยครับ
หายไปซื้อๆยากเลย
ไม่ไม่
ไอ้เพิ่นไปไป
พอดีน้องจะเอาไมโครมาเหรอน้องว่าไม่ต้อง
ไอ้เพิ่นไปอุดอุดน้ำมันหัวนั่นหัวลงเลย หัวลงไหล
มีมี มองนั่นมองต้นไม้อยู่
ไหลลง
เอาเฟืองยัดในก็ได้
เมาเลยนะ
เอาเอาเฟืองยัด
ฮะ
อะ
ไอ้มีคนหนาม หนามได้เลย ลึก
ตัวท้ายข้าวหักนะครับ น่าจะไปกระแทก
ขึ้นมาก็เปลี่ยนใหม่หมด
เอา เดี๋ยวดูก่อนพี่ถ้าไม่นี่ก็ คือมันคงยาก ถ้ามันอันนี้ได้ก็
ทำการอุดน้ำนะครับน้ำไหลลง น่าจะเป็นรู น่าจะเป็นตรงนี้ ไหลลงล่างครับ น่าจะเป็นรูรูหนูครับ ลุงไหนตรงไหนรูมัน
นี่นี่นี่มันออกครับ
มันออกอุดอุดมึงนี่แหละ
แต่ผมเนี่ยไม่เห็นอยู่
ใช่มั้ย
บ้า พ่อกันอีกแล้ว
นี่เด้หูมันอยู่นี่
อ่ะมึงนี่เนาะ
แมน ไปเบิ่งก่อน
คือว่าไปเที่ยวสัตว์เจ้าแล้วกันบ่
เบิ่งเบิ่งก่อนฮะ
มื้อนี้มื้อนี้ผมไปเฮ็ดอันมอง ไปพุ่นไปพุ่น มองนี้มันหัวบ่
แมนแมน
บ่บอกใครอีกเขาไปอีก
<laughs>